สวัสดีคร
สวัสดีครับพวกเรา
ับพวกเรา Sharkthailand
ดาทีวี
ถูกต้องแล้วครับผมตั้ม BK31
มิวสิกครับผมเจอกันอีกแล้วครับผมในเทปนี้นะครับผมหลังจากที่เราโหได้สัมภาษณ์หลาย ๆ วงนะ
เอาง่ายๆพี่เทปเก่าๆเราสัมภาษณ์แต่วงเด็กๆวงเยาวชน
ครับ <laughs> ครับ
วันนี้เรามีโอกาสสัมภาษณ์วงแก่ๆพี่
โอ้แก่เหรอ
แก่เรื่องของประสบการณ์และแนวเพลงครับเพราะว่าวงนี้ที่ผมเห็นครั้งแรกเนี่ย
ครับ
เล่นเป็นแนวดนตรีแบบ heavy metal เป็นลักษณะของยุค 80 พี่
ครับอ๋อเรามีวงแนวนั้นมาด้วยเหรอ
ซึ่ง โอ้โห ผมเห็นแล้วครับไม่ใช่ว่าแนวเพลงที่แก่ครับหน้าตาคนเล่นก็แก่ตามเพลงไป
ครับ แต่ผมได้ข่าวว่าวงนี้เนี่ย ไม่ใช่คนไทยซะทั้งหมด
ผมว่าเป็นชาวต่างชาติครับ
อ๋อชาวต่างชาติเป็นแขกด้วย
ครับชาติไหนไม่รู้อันนี้ต้องลุ้นเอาเองครับผม
อ๋อครับผมเห็นบอกว่ามีแขกเนี่ยขายโรตีอยู่ด้านหน้าแล้วก็เฮ้ยมาขาดนักร้องเว้ย
ไอ้นั่นก็เกินไปพี่ขายทงขายถั่วก็พอพี่ให้เกียรติแขกรับเชิญด้วยครับ
อ๋อเหรอไม่ใช่เหรอ เหรอมีนี่ด้วยวงนี้มีอะไรนะมือเบสเนี่ยมือเบสเป็นผู้หญิง
โอ้โห
ฮะ
skill นิ้วดีมากครับ
ไม่มีคนเข้ามาถามพี่ตอนที่พี่ อัพขึ้นไปนะบอกว่าพี่มั่นใจเหรอเขาเป็นผู้หญิงเขาบอกกระเทยเปล่า
พี่ อัพถูกวงเปล่าผมเห็นพี่เขียน
ฮะ
SinTonic SinTonic เนี่ยพี่ถูกวงหรือเปล่า
เราเข้าใจผิดฮะ
ต้องเห็นใจครับพิธีกรเราแก่แล้วสายตาฝ้าฟางครับ
ครับ อันนี้เล่นกันเองซะแล้วเอาสักทีเนี่ย
แต่สุดยอดนะครับนักตัวมือเบสผู้หญิงเนี่ยต้องยอมรับว่าทั้ง
ครับ
skill และเทคนิคดีแล้วก็มีเขาเรียกว่ามีประสบการณ์มาหลากหลายมากครับผม
อ๋อครับผมงั้นอย่าเสียเวลาครับผมเจอกับเขาเลยครับผม
SinTonic ครับผม
โอเค SinTonic ครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดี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 ครับ
สวัสดีครับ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 
โอ้ วงนี้อะไรนะบอกแก่ๆอะไรแก่
ผมไม่ได้พูดผมไม่ได้พูด
เห็นหน้านี่โอ้โหเนี่ยแบบละอ่อนกันทั้งนั้นเลย
ไม่ได้พูดไม่ได้พูด ฟังอยู่ทุกอย่างก็
ฮะ
วงเนี่ยรวมอายุกันก็ประมาณ1,000 กว่าปีครับผม
โอ้โห ครับผมแนะนำตัวเองนิดนึงครับผม SinTonic ครับผม
ครับ สวัสดีครับ ผมโจ๊กครับ มือกลองครับผม
ครับผมโจ๊กมือกลองครับผม
โอเคกูรูครับร้องกับกีตาร์ครับ
ครับผม
จิปซี่มือเบสค่ะ
จิปซี่มือเบสครับ
โค้ดกีตาร์ครับ
อ๋อบทกีตาร์ นี่ไงผมบอกนี่ไงวงนี้มีแขกขาย
อ๋อ
นั่นมาฮะขายลอตเตอรี่
พี่ให้ ขายแขกที่ไหนเขาขายลอตเตอรี่พี่ขายผ้า
ไม่ใช่เหรอ อ๋อเลยครับผม
อันนี้ไม่ใช่แขกครับผม
ฮัลโหล how are you
I'm fine thank you.
เฮ้ยเขาด่าผมควาย เฮ้ยมีเรื่องอ่ะ
พี่ไปว่าเขาอย่างนี้เขาลุกขึ้นชกหน้าผมหน้าหงายแล้วพี่
This
เขาบอก I'm ควาย thank you and you
อ๋อ ใช่เขาว่า BKK แน่นอนผมว่า
แน่นอนครับผม
ไม่ใช่อ่ะ
สละไม่แข็งแรง
โอเคครับผม ที่มาของ SinTonic ครับผม
ครับผมผมกับชิป ได้เล่นด้วยกันมาหลายปีแล้วตอนแรกเล่นอยู่ที่ข้าวสารนะครับ
ครับ
ที่ร้านสบายๆกับ Immortal Bar ก็เล่นแนวนี้มาตลอดครับ เล่น Heavy Metal เล่น cover วงแบบ Judas Priest Iron Maiden Europe วงแนวพวกนี้ครับ เป็นยุค 80 ชัดๆเลย
ครับ
หลังจาก Immortal Bar ที่ข้าวสารปิดไป พวกเราก็แยกย้ายครับ จิ๊บก็ไปเล่นกับวง ผมเองก็ออกมาข้างนอก
ครับ
หลังจากได้แจมกับหลายๆ คนเสร็จแล้วยังรู้สึกว่าเหมือนยังขาดอะไรอยู่
อืม
ยังต้องทำเพลงของตัวเองให้ได้
ครับ
เพราะว่าเล่น cover มาอย่างเดียว
ครับ
หาคนที่นั่นหาคนที่นี่มันก็ยังไม่ถูกครับก็ผมก็เลยโทรหาจิ๊บเอ้ยจิ๊บเอาไงทำวงกันอีกรอบไหมจิ๊บก็บอกโอเคเลยพวกเราหลังจากนั้นพวกเราก็เริ่มหาแล้วครับ
อืม อ๋อการคิดชื่อวงอ่ะทำไมต้องเป็นSinTonic ครับ
SinTonic นะครับ จะเป็นคำเล่นมาจาก gin tonic นะครับ
แปลว่าอะไรความ หมาย
gin tonic เป็นค็อกเทลครับ แต่ผมเคยมีประสบการณ์ที่ไม่ดีกับจิน ผมก็เลยเลิกดื่มมัน โอเค
<laughs>
แล้ว SinTonic มันมาจากเนื้อเรื่องของที่ผมจะสร้างไว้ก็คือสำหรับชุดที่
ครับ
2 จะมีเนื้อเรื่องเกี่ยวกับ
อืม
SinTonic ซึ่งจะเป็นน้ำที่จะเห็นบน cover ของปกนะครับ จะเป็นขวดน้ำเทลงมา
อ๋อ
อันนี้คือ SinTonic ครับ
ครับผม
Sin แปลว่าบาปใช่ไหมครับ
ครับผม
จะเป็นน้ำนี้คือไม่จำเป็นต้องเป็นเหล้าสำหรับคนอื่นเป็นอะไรก็ได้
อื ม
มันเป็นเหมือนวิญญาณที่อยู่ในน้ำนี้ครับ SinTonic
ครับ
ที่กินเข้าไปแล้วคุณจะกลายเป็นอีกคนหนึ่ง
อืม
ซึ่งคุณจะทำบาป
ครับ
อาจจะทำในเรื่องดีก็ได้ แต่อาจจะเป็นบาปในสายตาคนอื่น
ครับ
แต่ว่าคุณจะเปลี่ยนแปลงในสิ่งที่คุณอยากเป็น
ครับ
นั่นคือ SinTonic
ก็ถ้าผมแนะนำว่าอัลบั้ม3ควรเป็นกาวโทนิกนะครับเพราะกาวโทนิกนี่จะเข้าเร็วกว่าเพื่อน ต้องดื่มกาวโทนิกที่ซื้อกันเลย
เป็นสาระเป็นสาระเป็นสาระแล้วนี่เป็น EP อัลบั้ม EP ไหม
เป็น EP ใช่ครับพวกเรา
ครับนี่มีกี่เพลงในนี้
มี 4 เพลงครับในนี้
ครับ
แล้วทุกๆเพลงในนี้นะครับ จะเป็นเกี่ยวกับหลายๆ feeling นะครับ แบบเพลง Rock and Roll Show เนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับแบบพวกมนุษย์เงินเดือนที่แบบโดนบอสกดขี่อะไรแบบนี้แบบมือกลองผมอย่างเงี้ย
ชีวิตจริง
อ่า
นะครับ
คือเป็นประสบการณ์จริงที่โดนโดยตรงนะครับ
แนว
ไม่คือ
ครับ
ในเนื้อเพลงก็คือแบบ ผมอ่ะจะพาคุณไป Rock and Roll Show
อ่า
ไอ้คุณคนนี้ก็คือแบบทุกคนที่แบบเบื่อแล้วเว้ยงานเยอะมีแต่ปัญหาอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ได้มาเที่ยวไม่ได้มาดูคอนเสิร์ต
อ่า ครับ
Rock and Roll มันตายไปเพราะแบบนี้เพราะว่าคนติดงานเยอะกว่า
อ่า
ไม่อยากให้เลิกงานครับ แต่ว่าอย่าลืมดนตรีก็สำคัญนะครับ ก็ต้องมาที่โชว์
หนักไหมในนี้หนักไหมคำร้องหรือว่าดนตรี
ไม่หนักหรอกพี่แผ่นบางขนาดนี้ท่าน
โอ้โห ไม่คำร้องและดนตรีนี่หนักไหม
ก็หนักครับก็จะเป็นสไตล์คลาสสิกแล้วครับ traditional heavy metal ก็จะมีการร้องที่เสียงสูงด้วยครับ
ครับ ครับ อ๋อ
แล้วก็การเล่นที่แบบเร็วมีโซโล่ที่ปั่นด้วยอะไรแบบนี้ครับทุกอย่าง
ครับ เป็นภาษาอังกฤษไหมที่
เป็นภาษาอังกฤษแหละครับ
อ๋อ
ทั้งหมดครับผมใช่
ครับใครเป็นตัวหลักในการแต่งเพลงอะไรเพลงใน
คือทุกคนได้แต่งเพลงครับพจน์กับจิ๊บก็ได้แต่งเพลงแต่ในนี้จะเป็นเพลง4เพลงที่ผมได้แต่งเองไว้ก่อน
ครับ อ๋อ
คือทุกคนก็เริ่มแต่งเพลงของตัวเองแล้ว ซึ่งจะมาในชุดหน้าแน่นอน แต่ในเพลงนี้จะเป็นเหมือนล็อตของผมที่ว่าผมได้แต่งมาไว้ในนี้
คือทุกคนให้โอกาสกับทางกูรูได้มีโอกาสได้แสดงฝีไม้ลายมือในเรื่องของเรื่องภาษาเรื่องตรงนี้
เรื่องภาษาก็จริงครับเพราะภาษาอังกฤษก็ผมถนัดอยู่แล้ว
ครับ ครับ
แล้วก็แต่นอกจากนั้นคือเพลงมันไม่เป็นตัวของตัวเองถ้าไม่มี feeling ครับแบบถ้าผมเขียนเพลงพวกนี้แต่ไม่ได้คนที่เล่นแล้วมีความรู้สึกว่าเอ้ยเหมือนกัน ว่า rock and roll ครับ heavy metal rock and roll มันไม่ใช่เล่นเหมือนหุ่นยนต์ มันต้องเล่นแบบมีอารมณ์ต้องแบบกวนต้องอะไรแบบนี้มันต้องเต็มที่
อืม
แล้วถ้าไม่ได้พวกนี้ผมเองก็เล่นคนเดียวไม่ได้หรอก
ครับ ครับ
เล่นคนเดียวได้ก็วิเศษแล้วครับผมเราเล่นแต่ยอมรับวงนี้มีพัฒนาการของเทคนิคสูงนะครับแล้วก็มีเพลงที่ติดหูแล้วก็เล่นมันในการ
ครับผมฮะ
performance ของวงนี้จัดว่ามันมากและมีคนดูเต็มทุกครั้งที่ขึ้นโชว์ครับผม
ครับผมฮะ
ตอนนี้ผมเลยอยากถามว่า skill ของมือเบสเนี่ยนิ้วดียังไงบ้างครับผมเพราะเห็นว่าช่วงนิ้วนี่จะได้มาก
ครับ อ่ะ อ๋อ
ฝึกฝนยังไงบ้างกับนิ้ว
ไม่จะถามเป็นวิทยาทานหรือว่าจะถาม
ถามเป็นการส่วนตัวนี่แหละครับผม
โอเค น้องกิฟ ตอบพี่เขาหน่อยตอบพี่เขาหน่อย คุยได้เลยครับ
พี่หรือน้อง
ตอบลูกเขาหน่อยครับ
ตอบไอ้ BKK หน่อยนะ
ก็ เรื่องทักษะนิ้ว
ครับผม
เหรอคะ
คือต้องยอมรับว่าผมได้มีโอกาสเจอกันมาหลาย stage
อ๋อ
เพราะในครั้งหลังสุดนี่ผมก็ได้ไปที่งานสิงห์แล้วก็มีโอกาสที่ได้เห็นขึ้นเล่น
ครับ ครับ อ๋อ
และผมเห็นตอนฝึก skill คือเขาเอาเข้าห้องน้ำไปก่อนแล้วไปปั่นนิ้วให้มันเร็วขึ้นแล้วพอขึ้น
ครับ
stage ก็เล่นได้ดีขึ้นมากเลยครับ
เป็นสาระหรือเป็นอะไร ชอบทำไมชอบไปดูนิ้วน้องเขา ดูภาพรวมได้ไหม
เป็นคนที่เล่นเบสและเซ็กซี่สุดในวงการดนตรีครับผมอันนี้ผมขอย้ำครับถ้าใครไม่เคยเห็นมือเบสเซ็กซี่ลีลาเป็นยังไงชมได้เลยครับ
โอ้ ต้องมาดูน้องจิ๊บเหรอน้องจิ๊บ
ครับผม
SinTonic เนี่ยนะ
SinTonic เนี่ยครับ
โอ้โห
อยากไม่อยากให้พลาดกันครับ
ครับผมน้องจิ๊บตอบBKK เขาหน่อยครับผม
ก็เราก็ฝึก ไงอะคือมันเล่นมานานแล้วประสบการณ์อะไรต่างๆมันทำให้เราแบบ
ทำให้เรามีทักษะที่ดีขึ้น
เออ ใช่มันทำให้เรามีทักษะแล้วก็คือแนวเพลงที่เล่นด้วยอะไรด้วยคือ พวก heavy เนี่ยเบสมันก็คือเหมือนเป็นแบบ เป็นตัวคุมที่แบบสร้าง groove ด้วยแล้วก็เป็นตัวคุมวงเพื่อให้กีตาร์ซึ่งกีตาร์เนี่ยมันจะเหมือนกับเป็นพระเอก
อ๋อ
สำหรับในแนว heavy เนี่ยเขาจะเล่นอะไรเขาก็เล่นได้เพราะเขามีเราที่แบบคอยปูพื้นให้มันแน่นก็คือ
เหมือนตัวเราเป็นฐานให้เขาแล้วเขาสามารถที่จะ แอคโชว์อะไรออกไปตรงนั้นก็ได้
ใช่ค่ะ เหมือนเราเป็นตัวที่จะเสริมให้กับเขา
ครับผม
พวกวิธีการฝึกอะไรต่างๆก็เราก็ดูว่า
ครับ
ในวง เพลงของเราแล้วก็แนวทางของเราคือเขาต้องการอะไรจากเรา
ครับ
เราก็คือได้ฝึก อะไรต่างๆเหล่านั้นให้มาเติมให้กับวงเราอะค่ะ
มือกลองเนี่ยมีส่วนช่วยในเรื่องของอัลบั้มในส่วน EP นี้ยังไงบ้างครับผม ครับ
ถ้าในเรื่องส่วนช่วยทุกคนมีส่วนร่วมด้วยกันหมดเลยนะครับ
อ๋อ
แต่ในเรื่องของ Input ต่างๆในเรื่องของ
ครับ
meaning ที่เราต้องการอยากจะสื่อออกไปให้คนฟังรู้
ครับ
ก็คือ ทุกคนน่ะจะ จากประสบการณ์ของแต่ละคน แล้วเราก็จะมาเจอตรงกลางว่าความพอดีความเป็น SinTonic เนี่ย
ครับ
มันจะอยู่ตรงไหน
อืม
ครับผมอย่างบางทีเนี่ย เนื้อเพลงเป็นภาษาอังกฤษก็จริง แต่ทุกคนเนี่ยอาจจะมีwording อาจจะมี concept อะไรบางอย่างมาเล่ากันเล่าสู่กันฟังนั่งคุยกัน
ครับ
ก็จะเป็นหน้าที่ของกูรูที่ อยู่ translate ให้หน่อยอะไรอย่างนี้ฮะ
อ๋อ ครับผม
ครับ
มือกีตาร์พจน์มี ส่วนช่วยในเรื่องของEP ในนี้ยังไงบ้างครับ
หลักๆก็คือท่อนโซโล่ทั้งหมดของเพลงนะครับ ก็ ผมเป็นคนแต่งขึ้นมาเอง เพื่อ ส่งเสริมให้เพลงมัน ออกมาเป็นเต็มขึ้นมีมิติมากขึ้น
มีแก้บ่อยไหม ในแต่ละเพลงเนี่ยเผื่อมาแล้วปุ๊บเพื่อนไม่ชอบอะไรเงี้ย
มีครับ ผมก็ต้องจัดจนกว่าเขาจะพอใจกัน
จนกว่าทุกๆคนจะโอเคใช่ไหมฮะ
ถ้าเกิดเขาไม่โอเค ผมก็ต้องนั่ง
อ่า
เรียกว่าต้องแชร์กันดีกว่า
แต่งตั้งเพิ่มกันไป
อืมครับ
ครับผม
ผมเองดื้อนะครับผมเองดื้อผมชอบเถียงกับทุกคน
ฮะ อ่าอ้าวนี่ครับ
แต่ เป็นวงที่มีความต่างและลงตัวนะครับ เพราะว่า
แต่การเล่นของโค้ชจะมีหลากสไตล์ครับจากทุกโซโล่เนี่ยทุก จาก 4เพลงนี้จะมีโซโล่ที่ผมเล่นด้วย2เพลงและจะมีอีก2เพลงที่พจน์เล่นคนเดียวในนั้นจะดูแตกต่างนะครับแบบเพลง
ครับ
Rock and Roll Show กับ Deliver as Declared Rock and Roll Show เนี่ยจะมีการสไตล์บลูที่แบบปี๊ดมากแต่ใน Deliver as Declared เนี่ยจะมีการสไตล์เล่นที่แบบ กึ่ง neo classic กึ่งสไตล์อินเดียด้วยซ้ำซึ่งโค้ชเองเล่นออกมาก็เป็นอะไรที่เพราะมาก
ครับ
ตอนแรกฟังผมเองก็อึ้งว่า มันเป็นคนอินเดียหรือเปล่า ผมเองยังเล่นไม่
เนื้อจากนักร้องนำมา
เขาเป็นคนอินเดียที่พูดไทยชัดนะเนี่ยฮะ
ครับผม
เราเป็นคนไทยเรายังพูดไม่ชัดเลย
โอ้ยผมภาษาไทยนี่ไม่ได้ภาษาอังกฤษไม่แข็งแรงเลยครับผม
แล้วตกลงพูดอะไรได้
ภาษาคนก็พอไหวอะครับพี่
โอเค ยังไงนะบอสเมื่อกี้บอกเสริมอะไรนะเมื่อกี้
ก็คือ ท่อนกีตาร์โซโล่ทั้งหมดนะครับถ้าเกิดลองไปฟังดีๆ
ครับ
นอกจาก Heavy Metal แล้ว
ครับ
อาจจะมีกลิ่นของพวก Guitar Hero ด้วย พวกบลูด้วยพวก ร็อกด้วยอะไรเงี้ยครับค่อนข้างหลากหลาย
ครับ
แล้วก็ผมกับกูรูก็จะมีบางเพลงที่เราท่อนโซโล่
อืม อืม
สลับกัน
ครับ
นอกจากว่าจะมีเสียงประสานด้วย
ใช่จะมีแบบสลับกัน
มีกีตาร์ โซโล่เสียงประสานด้วยสลับกันด้วย
อืม อ๋อหมายถึงว่ากูรูก็เล่นกีตาร์ด้วย
ใช่ครับใช่ครับร้องด้วยเลยเล่นกีตาร์ครับ
อ๋อ
ก็คืออัลบั้มเนี้ยครับผมว่าฟังง่ายนะ
ครับผม
ครับ
มันไม่ใช่เป็น heavy rock ที่แบบว่าหนักหน่วงหนักกะโหลกหรืออะไร
ครับ
ฟังยาก ผมว่าสาวๆอะไรก็ฟังกันได้รู้เรื่อง
ครับ อืม
เพราะว่าเรายังมีท่วงทำนองมีเสียงประสาน
ครับ ครับ